บ้านเดี่ยวราคาเบาๆ ผ่อนต่อเดือนสบายๆ ต้องหลังนี้เลยค่ะ ที่หมู่บ้านอมรทรัพย์อยู่วิทยาซอย สิบแปด หนองจอกหลังนี้เนื้อที่
หลัง
ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน มีพื้นที่ว่างรอบบ้าน หน้าบ้านตรงนี้มีพื้นที่เยอะเลยค่ะ ภายในบ้านเข้ามาจะเป็นพื้นที่ห้องโถงโล่งเหมาะสำหรับทำเป็นห้องรับแขก พื้นที่ขนาดกำลังดีเลยค่ะ ห้องที่หนึ่ง ห้องนี้จะอยู่ด้านหน้าบ้าน ห้องโปร่งโล่งมีหน้าต่างที่สามารถมองออกไปหน้าบ้านได้ ห้องที่สอง ห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตและตู้เสื้อผ้าได้สบายเลยค่ะ ในส่วนหลังบ้านตรงนี้จะเป็นห้องน้ำและห้องครัวที่มีพื้นที่มาให้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวยาว ขนาดเพียงพอต่อการทำครัวในชีวิตประจำวันห้องน้ำขนาดขยายใหญ่พิเศษ
ห้อง
แยกโซนเปียกและโซนแห้งมาให้ทำให้สะดวกต่อการใช้งานบ้านเดี่ยวราคาน่ารัก
บ้าน
ทำเลเยี่ยม ใกล้แหล่งชุมชน มีของกินตลอดทั้งวัน หากใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ